สวัสดีครับ วันก่อนนี้ผมขับรถบนทางด่วนนะครับ อยู่ๆก็มีวัตถุสีเขียวนะครับ วิ่งขึ้นไปแบบนี้ครับ นั่นคือซุปเปอร์คาร์นั่นเองนะครับ เข้าใจว่าน่าจะเป็น Porsche หรือเปล่านะครับ ความเร็วของซุปเปอร์คาร์คันนี้น่าจะเป็นเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวเรามาลองคำนวณกันดู ถ้าเราจะรู้ความเร็วซุปเปอร์คาร์นี้เราก็จะต้องรู้ว่าระยะขีดขาวเท่าไหร่นะครับ วิธีการก็คือให้นับขีดขาวของรถแวนนะครับ ที่ความเร็วคงที่รถผมวิ่งด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับ เริ่มนับขีดขาว ได้ สิบสี่ ขีดขาวนะครับ ในเวลา สี่จุดศูนย์สี่ วินาที จากนั้นนะครับก็ให้นับขีดขาวนะครับต่อหน่วยเวลาของซุปเปอร์คาร์ เริ่มนับนะครับ ได้ทั้งหมด สิบ ขีดขาว หนึ่งจุดสี่สี่ วินาที ถึงตอนนี้เรามีข้อมูลครบพอที่จะคำนวณความเร็วซุปเปอร์คาร์ได้แล้วนะครับ มาดูที่ตารางอันนี้ สิ่งที่เรารู้คือความเร็วของรถแวนนะครับ คือ หนึ่งร้อยสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำเป็นเมตรจะได้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน เมตรนะครับ แล้วก็ต่อชั่วโมงก็คือทำเป็นวินาทีได้ สามพันหกร้อย วินาทีครับ ทีนี้มาดูนะครับว่าจำนวน สิบสี่ ขีดขาวที่เรานับได้เนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ถ้าคำนวณเปรียบเทียบจากความเร็วของรถเนี่ยเป็นระยะทางเท่าไหร่นะครับ ก็พบว่า สี่จุดศูนย์สี่ วินาทีนะครับทำเป็นระยะทางได้คือ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดศูนย์หก เมตรครับ ดังนั้นอันนี้คือระยะทางที่ได้นะฮะเมื่อวิ่งผ่านโดยครบ สิบสี่ ขีดขาวนี้ถ้า หนึ่ง ขีดขาวก็คือ เก้าจุดสองสอง เมตรนั่นเองครับ ทีนี้เรามาดูจำนวนขีดขาวครับต่อหน่วยเวลาที่เรานับได้จากซุปเปอร์คาร์นะครับ สิบ ขีดขาวในเวลา หนึ่งจุดหกหนึ่ง วินาทีนะครับ ถ้าเรารู้ว่า หนึ่ง ขีดขาวเนี่ยมีความยาว เก้าจุดสองสอง เมตร สิบ ขีดขาวเนี่ยฮะก็จะได้ เก้าสิบสองจุดหนึ่งแปด เมตรนะครับ อันนี้นี่เป็นค่าที่คำนวณเอาทศนิยมตำแหน่งที่สามมาด้วยนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ถ้าเราจะคำนวณความเร็วของซุปเปอร์คาร์ก็ได้แล้วนะครับ เก้าสิบสองจุดหนึ่งแปด เมตร ในเวลา หนึ่งจุดหกหนึ่ง วินาที ทีนี้เราก็แปลงนะครับหน่วยเมตรต่อวินาทีเป็นหน่วยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็คือเริ่มต้นเนี่ยเราก็ตั้งค่าไว้ที่ สามพันหกร้อย วินาทีนะครับ ซึ่งเรารู้อยู่แล้วเท่ากับ หนึ่ง ชั่วโมง เราก็เทียบบัญญัติไตรยางศ์ไปเลยนะครับว่าถ้า หนึ่งจุดหกหนึ่ง วินาทีจะได้ระยะทาง เก้าสิบสองจุดหนึ่งแปด เมตร แล้วถ้า สามพันหกร้อย วินาทีจะได้ระยะทางเท่าไหร่ ก็คือคำนวณแล้วได้ก็คือ สองแสนหกพัน หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดสี่ห้า เมตรนั่นเองนะครับ ถ้าแปลงกลับมาเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงก็จะได้เท่ากับ สองร้อยหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ มีข้อสังเกตนิดนึงนะครับ เรื่องของระยะขีดขาวที่ เก้าจุดสองสอง เมตรที่คำนวณได้นะครับ ในความเป็นจริงเนี่ยไม่น่าจะเป็นตัวเลขที่ไม่ลงตัวแบบนี้นะครับ ผมก็เลยลองปรับให้เป็นตัวเลข สิบ เมตรนะครับ เป็นระยะระหว่างขีดขาว สอง ขีดนะครับ เมื่อเอาระยะขีดขาว สิบ เมตรนะไปแทนในสูตรที่เมื่อกี้เราคำนวณกันนะครับ ความเร็วของซูเปอร์คาร์ก็จะเพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับ เป็น สองร้อยยี่สิบสามจุดหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ดังนั้นสรุปเป็นตัวเลขกลมๆณตอนนี้ได้เลยนะครับ ว่าความเร็วของซูเปอร์คาร์คือ สองร้อยหก ถึง สองร้อยยี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ครับ ตัวเลขที่ได้นี้ก็เป็นการคำนวณโดยใช้ความรู้ตอนสมัยมัธยมประถมนะครับ ดังนั้นถ้ามีใครที่มีวิธีที่แม่นยำกว่านี้กรุณาแนะนำผมด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ